คนที่มั่นใจในตัวเองสูงกับคนที่ดื้อรั้นไม่ฟังใครส่วนใหญ่มันจะคือคนคนเดียวกันเรื่องราวของสาววัยรุ่นที่ต้องตั้งหน้าตั้งตาวิ่งเพื่อจะไปช่วยชีวิตผัวให้ทันเวลาไม่อย่างนั้นผัวจะโดนฆ่าจากความโง่เง่าของผัวเธอเองเรียกได้ว่าเป็นหนังที่ผมดูแล้วรู้สึกเหนื่อยแทนนักแสดงที่สุดตั้งแต่ที่เคยดูหนังมาเลยก็ว่าได้เออวิ่งทั้งเรื่องไม่เหนื่อยได้ไงและเรื่องราวความซวยที่ต้องมาวิ่งของแม่สาวที่ไม่ใช่นักวิ่งจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอวิ่งเพื่อผัวให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นกลีบไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่หญิงสาวผมแดงคนนี้เธอมีชื่อว่าโลล่าเธอเป็นหญิงสาวธรรมดาบ้านๆที่ตอนนี้กำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนหนุ่มนามว่ามานิโลล่าก็เล่าว่าวันนี้เธอโดนขโมยรถแมงกะไซก็เลยเซ็งนิดหน่อยเพราะไม่มีรถใช้แต่มานิก็บอกว่าเขามีเรื่องน่ากังวลใจกว่าตั้งหลายเท่าโลล่าก็โคตรจะงงและถามว่ามันเรื่องอะไรนี้บักมานิก็เลยเล่าว่าวันนี้เขาไปรับงานมาจากพวกแก๊งมาเฟียโดยการเอาเพชรที่พวกมันขโมยมาไปส่งให้กับพ่อค้าที่รับซื้อจากนั้นมันก็ต้องเอาตังค์หนึ่งแสนมาร์คมาส่งให้กับพวกแก๊งมาเฟียแต่พอเดินออกมาก็ไม่เจอกับใครสักคนมันก็เลยมาขึ้นรถไฟเพื่อจะหาทางเอาตังค์มาให้พวกมาเฟียแต่ในขณะที่กำลังนั่งรถไฟมันก็เหลือบไปเห็นตำรวจจนตกใจหวาดผวาและเดินออกมาจากรถไฟโดยที่ไม่ได้หยิบถุงตังออกมาด้วยทำให้ถุงตังหนึ่งแสนตกมาอยู่ในมือของตาลุงเร่ร่อนสายชิวแบบที่ตาลุงไม่ต้องออกแรงทำอะไรเลยเอออยู่ดีๆก็ได้ตังค์บางมานี้ก็เลยคิดว่ามันคงจะเอาตังค์มาคืนให้พวกมาเฟียไม่ได้แน่ๆมันก็เลยโทรมาขอความช่วยเหลือจากเมียสุดจี๊ดเพราะว่าไม่รู้จะพึ่งใครแล้วตอนนี้อ้าวกูจะไปหาตังค์มาจากไหนวะตังหนึ่งแสนแต่ตังหนึ่งแสนก็ไม่ใช่ปัญหาของทั้งหมดเพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบนาทีพวกมาเฟียมันก็จะมาเอาตังค์บางมานี้ก็เลยสติแตกและบอกว่าถ้าอีกยี่สิบนาทีโลล่ายังมาไม่ถึงตรงจุดที่มันอยู่พร้อมกับตังหนึ่งแสนมันจะเข้าไปปล้นร้านสะดวกซื้อเพราะน่าจะเป็นทางเดียวที่คนโง่ๆแบบบักมานี้พอจะทำได้เออถ้าไม่โง่จริงกูไม่ลืมตังค์ไว้บนรถไฟหรอกโลล่าก็บอกว่าอย่าเพิ่งวู่วามให้รออยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเข้าไปปล้นโง่ๆแบบสิ้นคิดและพอวางสายโลล่าก็ทำการครุ่นคิดจากนั้นก็วิ่งเต็ม speed เพื่อจะไปหาทางช่วยผัวสุดที่ love ให้ได้ซึ่งระยะทางมันก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรแต่โลล่าก็ไม่ย่อท้อและทำการสับขาวิ่งแบบสุดชีวิตเพราะกลัวว่าผัวจะตายห่าจากความโง่ของตัวเองและในระหว่างทางโลล่าก็ดันวิ่งผ่านตาลุงที่กำลังหอบถุงตังของบักมานี้โดยที่เธอก็ไม่รู้สักนิดว่าตังน่ะอยู่กับตาลุงคนนี้เออใครมันจะไปรู้วะจากนั้นโลล่าก็วิ่งตรงมาที่ธนาคารเพราะคุณพ่อสุดที่ love ของเธอมาทำงานอยู่ที่นี่แต่พอเข้ามาเจอกับท่านพ่อสุดที่ love โลล่าก็ดันมาเห็นว่าพ่อกำลังคุยกับเมียน้อยเรื่องที่เมียน้อยของพ่อกำลังท้องจากการที่แอบลูกแอบเมียไปสแวกแก้กับเมียน้อยมาอย่างยาวนานแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่ากับการที่ผัวของเธอจะต้องตายโลล่าก็เลยบอกว่าพ่อจ๋าขอตังค์หน่อยพ่อก็บอกว่ากูบ่มีจะหาที่ไหนให้มึงได้ตั้งหนึ่งแสนแถมจะเอาตอนนี้ซะด้วยแต่โลล่าก็ไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นเธอก็บอกว่าจะเอาจะเอาแบบนั้นซ้ำๆพ่อก็เลยหมดความอดทนและบอกว่าต่อไปนี้กูจะไม่กลับบ้านจะย้ายไปอยู่กับเมียน้อยและมึงก็ไม่ใช่ลูกของกูอีกต่อไป อ้าวแค่มาขอตังค์โดนตัดพ่อตัดลูกเฉยเลยโลล่าก็ยืนมึนไปพักหนึ่งเพราะมีเรื่องต้องกังวลใจหลายช่องทางแต่ก็มึนได้ไม่นานนักเธอก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าไปหาผัวไม่ทันมันจะต้องเข้าไปปล้นโง่ๆเหมือนกับที่มันบอกแน่นอนโลล่าก็เลยทำการวิ่งแล้วก็วิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะตอนนี้บักมานี่ก็ชักปืนออกมาและยิงใส่ฟ้าพร้อมกับบอกให้ทุกคนหมอบลงที่พื้นเพราะกูต้องการตังค์หนึ่งแสนแม่งปล้นเพราะกลัวมาเฟียแต่มึงดันไม่กลัวตำรวจเนี่ยนะและในขณะที่บักมานี่กำลังปล้นด้วยความเพลิดเพลินจู่ๆโลล่าก็โผล่มาและบอกให้มานี้เลิกทำโง่ๆสักทีแต่บักมานี้ก็บอกว่าบ่ได้เพราะตอนนี้กูถอยไม่ได้แล้วโลล่าก็ไม่มีทางเลือกเธอก็เลยเข้ามาช่วยผัวปล้นทั้งที่ไม่น่าจะต้องมาช่วยมันเลยสักนิดเรียกได้ว่าเป็นเมียที่ทำทุกอย่างเพื่อผัวจริงๆเออนี่สินะที่เขาเรียกว่าโคตรแห่งเมียและพอบักมานี้ได้ตังค์มาแล้วมันก็รีบพาเมียวิ่งออกไปจากร้านเพื่อจะเอาตังค์ไปให้พวกมาเฟียแต่ก็ไปไม่รอดนะครับเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายก็พากันแห่มาล้อมทั้งคู่เอาไว้บักมานี้ที่รู้ว่าไม่น่าจะรอดก็เลยโยนถุงตังค์ไปให้ตำรวจแต่มันก็ทำให้ตำรวจคนนี้ตกใจและทำปืนลั่นใส่กลางหน้าอกของโลล่าจนเธอต้องหงายท้องหงายไส้และทำท่าจะตายหาซะอย่างนั้นอ้าวทำไมตายง่ายจังวะและในขณะที่โลล่ากำลังจะตายเธอก็นึกถึงตอนที่เธอกำลังนอนคุยกับผัวที่เพิ่งจะสแวกแก๊กกันมาหมาดๆเอออย่างน้อยก็ยังพอจะมีฉากสแวกแก๊กอยู่บ้างซึ่งมันก็ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีเราสแวกแก๊กกันมาจนนับไม่ถ้วนแล้วแต่ก็ไม่ได้เรียกพระเอกนางเอกนะโลล่ากับมานี้มันก็เรียกง่ายดีแต่ถึงโลล่าจะลามกจกกระเปรตในขณะที่กำลังจะตายมันก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้สองตัวนี้น่ารักกันขนาดไหนแต่ก็ยังไม่ทันได้สาระหรือใจความสำคัญอะไรจู่ๆหนังมันก็ตัดฉากมาตอนที่โลล่ายังไม่ได้ออกวิ่งทั้งที่เพิ่งจะตายไปเมื่อกี้นี้อีหยังของมันวะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับโลล่าก็ทำการออกวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเหมือนกับว่าเรื่องที่ผ่านมาเมื่อกี้มันก็เป็นเพียงแค่จินตนาการของโลล่าหรือโลล่าอาจจะมองเห็นอนาคตก็เป็นได้แต่โลล่าก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเคยวิ่งไปชนอะไรก็ชนเหมือนเดิมเคยวิ่งผ่านใครก็ผ่านเหมือนเดิมเคยวิ่งจนทำให้รถชนกันก็ชนเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากรอบแรกเลยสักนิดแต่มันก็มาเริ่มเปลี่ยนแปลงจากคุณพ่อสุดที่ love ที่รอบนี้โลล่าไม่ยอมท่านพ่อและแอบไปจิกปืนมาจากรปภเพื่อจะเอามาจี้ท่านพ่อสุดที่ love และบอกว่าเอาตังค์มาหนึ่งแสนไม่งั้นท่านพ่อจะโดนหนูยิงตายแน่ๆท่านพ่อก็โคตรงงแต่ก็ยอมทำตามที่ลูกสาวบอกทุกอย่างเพราะดูหน้าตาแล้วน่าจะเอาจริงแต่ใครมันจะไม่กลัวและพอโลล่าได้ตังค์มาแล้วโลล่าก็ออกมาจากธนาคารแต่ก็พบว่าตอนนี้ตำรวจมากมายพากันมาแห่ล้อมธนาคารเอาไว้เหมือนกับที่โดนรอบแรกยังไงอย่างนั้นแต่ตำรวจพวกนี้มันก็ดันโง่และคิดว่าโลล่าก็เป็นแค่คนที่มาใช้บริการธนาคารตำรวจสุดทึ่งพวกนี้ก็เลยพาโจรออกมาจากที่เกิดเหตุเออมีหน้าลาบามานี้มันถึงกลัวมาเฟียมากกว่าตำรวจจากนั้นโลล่าก็ทำการจ้ำอ้าวเพื่อจะไปให้ทันคุณผัวที่กำลังจะปล้นร้านสะดวกซื้อเหมือนเดิมซึ่งรอบนี้เธอก็วิ่งมาถึงก่อนที่ผัวจะเข้าไปปล้นบากมานี้ที่เห็นเมียก็ดีอกดีใจเพราะคิดว่าคุณเมียจะต้องหาตังค์มาช่วยเขาได้แน่ๆแต่บากมานี้ก็ไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นเพราะในขณะที่มากำลังจะเดินมาหาเมียจู่ๆรถพยาบาลคันนี้ก็โผล่พรวดมาอย่างรวดเร็วและชนบักมานี้จนตายห่าไปเสียอย่างนั้นอ้าวกูวิ่งแทบตายมึงดันมาตายโง่ๆเฉยเลยจากนั้นโลล่าก็นึกถึงตอนที่เธอสแวกแกกับผัวเสร็จและคุยอะไรกันสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อยซึ่งมันก็เหมือนเดิมเป๊ะเดะเพราะจู่ๆหนังมันก็ตัดฉากมาตอนที่โลล่ายังไม่ได้ออกวิ่งเหมือนกับว่าทุกอย่างกลับมา restart ใหม่อีกครั้งคล้ายๆกับการเล่นเกมที่มีตอนจบหลากหลายรูปแบบนั่นแหละครับโลล่าสาวนักวิ่งก็ทำการสับขาเหมือนกับว่าชีวิตของเธอต้องวน loop อยู่แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่รอบนี้ก็ไม่เหมือนกับสองรอบที่ผ่านมาเพราะเธอก็เลือกจะไม่วิ่งชนกับสิ่งที่เคยวิ่งชนแล้วก็วิ่งอ้อมฝูงแม่ชี ทั้งที่สองรอบแรกวิ่งผ่ากลางจนฝูงแม่ชีต้องพากันหลบแต่มันก็ทำให้โลล่าเกือบจะมาชนกับพ่อหนุ่มคนนี้ที่ขโมยจักรยานคนดวงซวยเพื่อจะเอามาขายซึ่งรอบแรกมันก็ได้ถามขายจักรยานให้กับโลล่าแต่รอบนี้มันไม่ถามขายโลล่าเพราะโลล่าเกือบจะวิ่งมาชนมันและการที่มันไม่ได้ถามขายจักรยานให้กับโลล่ามันก็กลายเป็นการเปลี่ยนไทม์ไลน์แล้วมาแวะซื้ออะไรกินข้างทางจนได้มาเจอกับตาลุงเร่ร่อนสุดรวยเพราะมีถุงตังของบางมานนี้มันก็เลยถามขายจักรยานกับตาลุงตาลุงที่ตอนนี้รวยเละก็บอกว่าโอเคกูจะซื้อจักรยานคันนี้เพราะมันก็เป็นแค่เศษตังค์เออพี่มีเป็นแสนไอ้น้องเอ้ยในขณะเดียวกันที่โลล่าที่ตอนนี้กำลังวิ่งแบบสุดชีวิตแต่รอบนี้เธอก็ไม่ได้ทำให้รถคันนี้เสียหลักจนไปชนกับรถคันอื่นเหมือนกับสองรอบที่ผ่านมาซึ่งคนที่ขับรถคันนี้ก็เหมือนจะรู้จักกับโลล่าด้วยนะครับแต่โลล่าก็ไม่ได้สนใจและทำการวิ่งตรงไปหาท่านพ่อเหมือนกับรอบก่อนๆหน้านี้แต่รอบนี้ก็ไปไม่ทันเนื่องจากรถไอ้คันที่เธอไม่ทำให้ชนเมื่อกี้มันได้เป็นเพื่อนร่วมงานของท่านพ่อที่จะต้องมารับท่านพ่อแบบพอดิบพอดีทำให้ท่านพ่อรอดพ้นจากลูกสาวที่กำลังจะเข้ามาปล้นคุณพ่อสุดที่ love เออช้ากว่านี้โดนปล้นแน่นอนแต่โลล่าก็จะมาหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้เธอก็เลยทำการวิ่งไปหาผัวและขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงให้ช่วยลูกช้างที่กำลังทรมานตัวนี้ด้วยเถินแม่งเกี่ยวอะไรกับลูกช้างวะแต่มันก็ได้ผลนะครับเพราะจู่ๆโลล่าก็มองเห็นคาสิโนสถานที่ที่มีตังหมุนเวียนไม่ต่างอะไรกับธนาคารเธอก็เลยเอาตังค์ทั้งหมดที่มีไปแลกชิปจนได้ชิปมาหนึ่งเหรียญเพราะโลล่าบอกว่ากูจะเอาแค่เหรียญเดียวและพอเข้ามาด้านในโลล่าก็เลือกที่จะเล่นรูเล็ตและวางลงไปที่เต็งยี่สิบแบบหมดหน้าตักเพราะมีอยู่แค่เหรียญเดียวซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นปาฏิหาริย์เพราะลูกรูเล็ตก็ตกลงมาที่เลขยี่สิบทำให้โลล่าได้ทุนมามากกว่าเดิมหลายเท่าแต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะเอาไปช่วยผัวสุดที่ love โลล่าก็เลยเอาชิปที่ได้มาทั้งหมดลงไปที่เตียงยี่สิบอีกรอบเรียกได้ว่าลงไปที่เดิมเพราะไม่มีอะไรจะเสียนั่นแหละครับด้วยความเวอร์วังอลังการของหนังลูกรูเล็ตก็ตกลงไปที่เลขยี่สิบเหมือนเดิมทำให้โลล่าได้ชิปมามากมายดูๆแล้วน่าจะมากกว่า หนึ่งแสนแน่ๆโลล่าที่ใช้ดวงของตัวเองจนหมดเกลี้ยงก็รีบเอาชิปมาขึ้นตังโดยที่มีสายตาผีพนันมากมายหลายคู่กำลังจ้องมองมาที่เธอเพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแม่งเข้ามาเล่นแค่สองตาก็รวยได้ตามมาที่บักมานนี้ที่ตอนนี้กำลังยืนคุยกับคนตาบอดเราไม่มีอะไรทำแต่จู่ๆเขาก็มองไปเห็นตาลุงสายโดที่เอาตังเข้าไปกำลังปั่นจักรยานผ่านเขาไปหน้าตาเฉยบักมานนี้ที่เห็นก็ดีใจและรีบวิ่งตามตาลุงสายโดไปทันทีแต่ตาลุงก็ไม่ได้ดีใจเพราะไม่อยากจะคืนตังบักมานนี้ตาลุงก็เลยปั่นซอยยิกยิกเพื่อจะเอาตังไปใช้คนเดียวแบบไม่ต้องแบ่งใครเออตามกันมันละเมืองงานนี้แต่ในขณะที่ไอ้สองตัวนี้กำลังไล่จับกันมันก็ดันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนซึ่งหวยมันก็ดันมาออกที่ท่านพ่อของไลล่าที่กำลังนั่งรถไปด้วยความเพลิดเพลินเจริญใจรถก็เลยเสียหลักพุ่งไปประสานงากับรถของคนดวงซวยจนทำให้ท่านพ่อต้องคอพับคออ่อนอยู่ในรถแบบที่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะเออแต่ตายไปเถอะมีลูกก็ไม่เลี้ยงดูแต่ถึงบักมานี้ก็ตาลุงจะสร้างความเดือดร้อนแบบไม่รู้ตัวมันทั้งสองตัวก็ยังวิ่งเล่นไล่จับไม่เลิกแต่ผลสุดท้ายตาลุงก็หนีไม่รอดและโดนโดตังคืนไปซะอย่างนั้นตาลุงที่โคตรจะเซ็งก็เลยบอกว่าเขาขอปืนของบักมานี้เพราะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยบักมานี้ก็ใจดีและให้ปืนกระบอกนี้กับตาลุงเพราะเกิดรู้สึกสงสารตาลุงคนนี้ขึ้นมาเออเอาไปขายคงจะได้หลายบาทในขณะเดียวกันที่โลล่าที่ตอนนี้วิ่งมาถึงรถพยาบาลที่ชนบักมานี้ตายในรอบที่แล้วแต่รอบนี้เธอก็ไม่ได้วิ่งตามรถไปเฉยๆเพราะไลล่าก็แอบขึ้นมาบนรถจนได้เห็นว่าตอนนี้มีคนอาการโคม่าอยู่หลังรถเจ้าหน้าที่ที่เห็นก็ถามว่ามึงจะขึ้นรถมาทำไมโลล่าก็ไม่ได้สนใจและเข้าไปกุมมือชายคนนี้ที่เหมือนกำลังจะตายซึ่งมันก็กลายเป็นปาฏิหาริย์ทำให้ชายคนนี้ฮึดสู้และรอดพ้นจากความตายซะอย่างนั้นแม่งแค่ได้จับมือยังสู้ขนาดนี้ถ้าได้สแวักแก๊กจะสู้ขนาดไหน จากนั้นโลล่าก็ลงมาจากรถและยืนรอผัวกลางสี่แยกไฟแดงแต่จู่ๆรถคันนี้ก็ขับเข้ามาจอดซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าตอนนี้บักมานี่เอาตังมาคืนให้กับพวกมาเฟียเหมือนกับที่มันได้ตกลงเอาไว้โดยที่โลล่าก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้เลยสักนิดเออกูวิ่งมาแทบตายไม่มีประโยชน์จากนั้นบักมานี่ก็บอกกับโลล่าว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเรากลับบ้านกันเถอะเด็กดื้อแต่โลล่าก็ไม่ได้กลับบ้านตัวเปล่าเพราะตอนนี้ตังที่ได้มาจากคาสิโนก็ยังอยู่กับเธอไม่ได้หายไปไหนเออวิ่งรอบนี้ได้ทั้งผัวทั้งตังถือว่าไม่เสียเวลาที่ออกมาวิ่งซึ่งหนังมันก็ตัดจบเหมือนกับว่าที่โลล่าได้วิ่งทั้งสามรอบมันคือการจบของหนังในสามรูปแบบคล้ายๆกับหนังมันจะสอนว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญเราเวลาแค่ยี่สิบนาทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้มากกว่าที่เราคิดเข้าใจบอแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ